ดีค่ะ วันนี้จะพามาเดินเลาะตลาดนะคะ ทุกคน นกแก้วพามาเดินเลาะตลาดค่ะ อันนี้คือกล้วยไข่นะคะ ทุกคน หวีอย่างใหญ่เลยค่ะ อันนี้คืออันนี้เท่าไหร่คะ
เขียนราคาที่เพื่อ
หกสิบบาท
มีหกสิบมีห้าสิบ
อันนี้หกสิบ
ห้าสิบ
อันนี้ อันนี้ อันนี้คืออันนี้หกสิบบาทนะคะ ทุกคน อันนี้ห้าสิบบาทนี่
เหมาไปเลยค่ะ
อันนี้ อันนี้สี่สิบบาทค่ะทุกคน แต่ละเครือนะ อันนี้หกสิบบาท นี่คืออันนี้หกสิบบาทนะจ๊ะนี่
สี่สิบบาทจ้ะ
อันนี้สี่สิบบาทจ้ะ ไปเลยจ้า ก็จะมีกระเทียมดอง แหนม นี่ค่ะ เดินลอดตลาดกัน
น้ำก็มีครับ
นี่ ไปเรื่อยๆเลยจ้า อันนี้ก็สละนะคะทุกคน อันนี้แพ็คละร้อย นี่กล้วยเล็บมือนาง นี่นี่ค่ะ อันนี้กล้วยเล็บมือนางนะคะ ทุกคน นี่ นี่ นี่ยี่สิบห้าบาท นี่สิบบาทก็มีนะคะ ทุกคน เดินตลาดดูกล้วยกัน อันนี้กล้วยนาคนะคะ ทุกคน นี่ กล้วยนาคกล้วยนาคมะละกอ อันนี้ถุงละร้อยนะคะ ลองกองถุงละร้อย นี่ลองกองถุงละร้อยจ้า ไปเลยจ้า ดูเรื่อยๆนะคะ อันนี้มาเดินตลาดหนองชะอม อันนี้กระท้อนจ้ะ อันนี้สี่โลร้อย อันนู้นสามโลร้อย อันนี้กระท้อนนะคะ กระท้อน ไปจ้า เดินดูกันเลย ของกินก็จะมีประมาณนี้เลยจ้า อันนี้สลิมปิงค่ะทุกคน
จริง
สลิมปิง อันนี้คืออะไรคะ
บ้านม่วงขมิ้นขาว
อ๋อข้าวมิ้นขาว
หน่อไม้ไหมขอให้
อันนี้มีหน่อไม้ด้วยนะคะ นี่ น่ากินทั้งนั้นเลย
ตลาดริมทาง
โอ้โห อันนี้สละนะคะทุกคนหูยน่ากินมากนี่เลยค่ะ นี่นี่นี่สละสละ นี่สวยด้วย อันนี้เงาะนะคะ ทุกคนนี่นี่นี่ ก็คือมาเดินตลาดรวมค่ะ ตอนนี้นี่ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยหอม ก้านทูน นี่ อันนี้ก็จะเป็นขนุน นี่ อันนี้ขนุนลูกมะเล่อเลยค่ะทุกคนอุ้ยขนุนขนุน ใหญ่มากค่ะทุกคนดูดูดูลูกขนุนสะก่อน
เอาไหมลูกละร้อยห้าสิบ
โอ้โห ลูกหนึ่งนะคะร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
โอ้จะกินยังไงหมดเนี่ย
หมดสิแล้วดียังไม่สุกไปพรุ่งนี้ไปเลยนี่นะมันยัง
โอ้โห ทุกคนนี่ลูกละร้อยห้าสิบนะคะเนี่ยทุกคนใหญ่มาก โอ้โห มีชมพูด้วยนะชมพู่แก้มแหม่มนี่ ขอบคุณนะคะ ไปเลยจ้า ดูของกินไปเรื่อยๆนะคะทุกคน โอ้
อืม
อ่ะสองหวีนี่ใช่ไหมเอ้ยสองเครือนี้ใช่ไหมคะ
สองเครือเนี้ยครับหนึ่งร้อยบาทผมซื้อกลับกรุงเทพครับ
โอเคค่ะ
ครับ
<laughs> อันนี้คือกล้วยเล็บมือนางนะคะทุกคนเยอะมากร้านป้าแก มีแต่หวีใหญ่ๆเครือใหญ่ๆเลยค่ะอันนี้เครือนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะทุกคน หนึ่งร้อยบาทต่อเครือยกได้เลยค่ะลูกใหญ่มากสวยด้วย นี่คือกล้วยเล็บมือนางนะคะทุกคน ไปเลยจ้าไปกันต่อเลยจ้า ขอบคุณมากนะคะป้า ไปจ้า ไปเรื่อยๆเลย อันนี้ชุมาดี นี่ไป ขนุนแพ็คละสามสิบบาท นี่ คลิปนี้นกแก้วก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกแก้ว ชาแนล ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ